ขายทอง ผ่อน ได้ไหม เข้าสู่คำถามแรกของรายการตอบกระจ่างวันนี้วันที่ 4ของรายการนะครับ ครั้งที่ 4 ของรายการ เป็นวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 เขาถามว่าการขายทอง ผ่อน ขายแบบผ่อน ถามว่าขายได้ไหม ฟังให้ดีนะครับ ในหลักศาสนาอิสลามนั้น อนุญาตการซื้อขาย อะฮัลลัลลอฮุลบัยอะวะฮัรรมัรริบา ในอัลกุรอานอัลลอฮ์ระบุชัดเจนว่าอะฮัลลัลลอฮุลบัยอะ อัลลอฮ์อนุมัติอัลลอฮ์ฮุกุมฮาลาล ฮาลาลอะไรล่ะอัลบัยอะการซื้อขาย อัลลอฮ์ฮุกุมฮาลาล แล้วทีนี้การขายของศาสนาอิสลามนั้น เป็นการขายที่ไม่เอารัดไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน ขายผ่อนในหลักศาสนาอิสลามมี ก็ต่อเมื่อ สดกับผ่อนราคาเดียวกัน หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราขายสิ่งนี้เนี่ยในราคา10 บาท คุณไม่มีตังคุณเอาก่อนค่อยจ่ายพรุ่งนี้ก็10 บาท คุณจะจ่ายอาทิตย์หน้าก็10 บาท จะจ่ายวันไหนก็10 บาท คุณจ่ายทันทีก็10 บาท หรือคุณจะจ่ายพรุ่งนี้2 บาทมะรืนนี้2 บาท อาทิตย์หน้า2 บาท 2 บาท 5 ครั้งก็เป็น10 บาท อย่างนั้น ฮาลาล แต่ถ้าขายวันนี้จ่ายวันนี้ราคา10 บาท แต่ถ้าเกิดว่าจ่ายเดือนหน้า12 บาท นั้นในหลักศาสนาอิสลามไม่อนุญาตนะครับ นั่นจำให้ดีนะครับแบบนั้นไม่อนุญาต2 บาทนั้นที่เหลือค่าอะไรล่ะ นั่นแหละครับเขาเรียกว่าดอกเบี้ย บางคน คือกำไร ก็แสดงว่าตอนที่คุณซื้อขายคุณขาย10 บาทเขาจ่ายวันนั้น10 บาทคุณยังไม่มีกำไรแหละ แสดงว่าต้นทุนคุณซื้อมา10 บาทคุณมาขาย10 บาทในวันนั้นอย่างนั้น ย่อมเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครมนุษย์หน้าไหนหรอกครับขาย10ซื้อมา10 บาทแล้วก็ขาย10 บาทไม่มีหรอกครับ และพอจ่ายเดือนหน้าเป็น12แล้วมาอ้างว่า2 บาทนั่นคือกำไรไม่ใช่นั้นเป็นแค่ข้ออ้างของคนอยากจะได้เท่านั้นเอง ถ้าพี่น้องอยากจะเอาในเรื่องของพี่น้องนะนี่ผมบอกเรื่องฮุกมนะ คุณกล้ากินเรื่องของคุณ แต่ผมบอกหลักฮุกมของศาสนามาอย่างนี้ เพราะในหลักศาสนา คนที่เขาไม่มีตังจ่ายในวันเดียวกัน บ่งบอกว่าเขาคนลำบาก และคนลำบากในศาสนาอิสลามคนที่มีอันจะกินสมควรที่จะช่วยเขา แต่นี่ไม่ ขูดรีดเขาด้วยซ้ำไป และจะไปฮุกมฮาลาลได้ยังไง ไม่ได้ครับฮารามเด็ดขาดการจ่ายการขายของ ที่ เกินจากความเป็นจริง ขายทองพรอย่างที่คำถามที่ถามมาเนี่ยปลายทางคือจังหวัดกระบี่ครับเป็นคนกระบี่ ที่ส่งคำถามมา เขายกตัวอย่างด้วยว่าซื้อ 20,000 และไปขายผ่อน 27,000 เก็บเป็นรายเดือนเท่านั้นเท่านั้นในศาสนาไม่อนุญาต คุณซื้อ 20,000 คุณสามารถไปขาย 25,000 ได้ จะจ่ายสดหรือจ่ายผ่อนราคานั้นนะผมเอากำไร 5,000 ไม่ว่ากัน แต่ที่ไม่ได้คุณไปขาย 25,000 เป็นระยะผ่อน 5 เดือนสมมุตินะครับ แต่ถ้าคนจ่ายสดในวันนั้นคุณก็ขาย 20,000 สมมุติ สดกับผ่อนเมื่อราคาต่างกัน ในศาสนาไม่มี ในศาสนาสดกับผ่อนต้องราคาเดียวกัน นี่ผมพูด หลักหุกมนะหลักเขาจะ พันนู้พันนี้ตามเศรษฐศาสตร์ตามอะไรต่ออะไร วิชาดุนยาไอ้นี่เรื่องของเขานะนี่ผมพูดเกี่ยวกับหลักวิชาการ